สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับเรื่องราวข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย วันนี้เราเข้าสู่โหมดของลิซ่าBlackpinkนะครับเรียกได้ว่าไม่ว่าเธอจะหยิบจับอะไรกลายเป็นข่าวไปหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นกระแสฮือฮาเป็นอย่างยิ่ง หลังจากก่อนหน้านี้ก็มีไปถ่ายแบบกับนิตยสารชื่อดังญี่ปุ่นนะครับก็ฮือฮาในญี่ปุ่น คราวนี้แหละครับชาวเวียดนามได้กล่าวถึงหมวกที่ลิซ่าเคยใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นใส่ไปเที่ยวหรือใส่ถ่ายรูปต่างๆนานานะครับและพวกเขาเนี่ยก็ตามหาหมวกที่เธอใส่ และสื่อของเวียดนามนะครับได้รายงานบอกว่า4หมวกแบบที่ต้องมีนะครับในฤดูการท่องเที่ยวนี้ในเวียดนามนะครับสำหรับสาวๆที่สวมใส่สบายที่สุดนะครับในแบบของลิซ่านี่ครับเขาก็บอกว่าก่อนอื่นเราต้องพูดถึงสไตล์ที่จะใส่ไปเที่ยวทะเลนะครับแล้วก็ชุดที่เซ็กซี่ภาพแรกนี้เป็นลิซ่านะครับใส่หมวกครับใส่หมวกนี้เขาบอกว่าหมวกประเภทนี้ไม่เพียงแต่ป้องกันแสงแดดเท่านั้นนะครับแต่ก็ยังปกป้องผิวได้ดีอีกด้วยและยังดูสวยมากในภาพถ่ายนะนี่ลิซ่าใส่แล้วดูสวยเลยนะครับต่อไปครับบอกว่าหมวกประเภทนี้ขาดไม่ได้เลยนะนั่นคือหมวก bucket สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือซื้อสีดำเป็นธรรมชาติเช่นลิซ่าหมวกทรงนี้มีทั้งแบบเนี้ยบและมีชีวิตชีวาเหมาะสำหรับใส่ไปเที่ยวทะเลนะครับดังนั้นเขาจะบอกว่าถ้าไปภูเขาแล้วก็ในแง่ของความง่ายแล้วก็คุณต้องพกหมวกใบนี้ไปด้วยนะครับในกระเป๋าเดินทางหรือถ้าหากคุณเลือกหมวกที่มีลวดลายที่สวยงามนะครับและเครื่องแต่งกายที่ดูดึงดูดเนี่ยมันจะทำให้ภาพออกมาสวยมากขึ้นหรือจะเป็นหมวกสีขาวนี้นะครับแต่เขาบอกว่าภาพนี้เนี่ยชุดของลิซ่าน่าประทับใจมากยิ่งกว่านะครับนอกจากนั้นแล้วหมวกแก๊ปก็ยังเป็นไอเทมสุดคลาสสิกที่ไม่เคยตกยุคไอเทมนี้เหมาะสำหรับสาวๆที่มีบุคลิกมีสไตล์ที่ไม่หยุดนิ่งนะครับหรือถ้าคุณต้องการนี่นะครับเขาก็แนะนำหมวกที่ลิซ่าใส่นะครับทั้งหมดให้แก่ชาวเวียดนามได้ดูกันนะครับชาวเวียดนามก็โอ้โหสำหรับบลิงค์เนี่ยก็ออกตามหาหมวกที่ลิซ่าใส่กันเยอะเลยนะครับหลังจากนำเสนอข่าวไปดูสิครับมีแต่ใบสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่แหละฮะไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นข่าวไปซะหมดเลยนะครับแม้กระทั่งหมวกนะฮะผู้คนก็ตามหากันอย่างขาดตลาดกันเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือเรื่องราวที่นำเสนอกันให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะครับหากคุณชอบใจอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้แอดมินด้วยไปแล้วนะครับสวัสดีครับ